เจ็บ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 เห็นเบิดบ่อ่ะเจ็บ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 
เห็น
เจ็บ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 
เห็นถึงเป็ดบ่
เออเห็นเบิดแล้วเว้ย <laughs> เห็นบ่เห็นบ่มืดบ่ล่ะดำแม่ดำบ่มาเห็นยับมาใกล้ๆเห็นแม่อยู่อ่ะ
เห็น ว้า
โอเคสบายดีพี่น้องโอ้ยยับไปไกลๆในจักรเดือนนึงก็ได้ <laughs> สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เด้อวันนี้พอกับแม่นางคิงพี่น้องอากาศเย็นเย็นพี่น้องวันนี้เนาะฝนตกพี่น้องเอ้ยมีเหือมีแห้งคือหยังนี่ <laughs>
บัดตอนมือหาเด้ ฮ้อนสิบองศาบุ
โมหอนเนี่ยได้หอนสิบองศา <laughs> ฮะอากาศร้อนได้พี่น้องจากแต่ได้ได้มือมาเนาะเนาะดังๆมาฮะร้อนจนว่าเป็นโพดเถื่อเบิดแถวนี้พี่น้องเอ้ยออกร้อนเบิดแถวนี้เนาะแนวแถวพับแขนพับขานี่เป็นโพดเป็นโพดเป็นตุ่มใสๆๆนะพี่น้องเขาเอิ้นว่าโพดเถื่อเนาะมื้อนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าๆพี่น้องตั้งแต่ห้าโมงเช้าพู้นเนาะ
บัดตอนตะกี้นะตื่นขึ้นมาหนาวอุสุก
โอ้มีแรงขนาด แนวใดเอ่ยหนาวอุสุก <laughs> แต่กี้หนาวบ่เดี๋ยวนี้ร้อนบ่
บัด
มีแรงพี่น้องมื้อนี้เนาะฝนตกแต่เช้า
บัดตอนเย็นเย็นตอนหนาวหนาวแห้งใส่เสื้อแห้งใส่เสื้อคมอุ่น
แม่นบ่
เออ
ยามอากาศหนาวบ่จักอันนี้ยามร้อนสิเข้าสู่หน้าฝนแล้วบ่จักเนาะพี่น้องต้นไม้ต้นตอกสัตว์สาวาสิ่งก็คือสิมีเหือมีแรงเนาะพี่น้องจากแล้งจากแห้งมาหลายมื้อคือสิเขียวอุ่มขึ้นแล้วบัดนี้เนาะตกก็ตกบ่แรงพี่น้องตกน้อยหนึ่งก็พอดีแต่ซุ่มๆหั้นแหละว่าซั่นซะบ่ถึงขั้นว่าน้ำไหลคลองไหลห้วยเนาะตกซุ่มๆครั้งแรกครั้งแรกก็ว่าไหลเนาะพี่น้องมันอันนั้นฝนตกนี่ไปเดี๋ยวไปเกลือเป็ดข้างใน <laughs> มาเกลือเป็ดให้ไอ้ดอนพี่น้องมื้อนี้เนาะไอ้ดอนเพิ่นเฮ็ดกินพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันมาเดี๋ยวว่าสิไปเบิ่งว่าไอ้ดอนเพิ่นเฮ็ดหยังให้กินเนาะเมนูแซ่บมื้อนี้เดี๋ยวมาเกลือเป็ดก่อนพี่ละเห็นบ่เห็นแม่อยู่บ่ล่ะ
เห็น
ตากล้องเด้อมื้อนี้เด้อน้ำขิงเป็นตากล้องให้พี่น้องพี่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 
เน้นทางก่อนตัวอย่าเทร้ายเกิน
ฮะ
อย่าเทร้าย
ได้โพดบ่
อืม
เดี๋ยวจะว่าได้โพดไปย่างออก <laughs> เปื้อนเปื้อนพี่น้องเนาะฝนมันตก
เบ้
โอ้ยไปไป
เบ้
เกลือเป็ดเดี๋ยวเราบัดนี้กา ได้
ถือกล่องยังไงจีคาม
สิคามเอ้า ไป ไปเก็บมะเขือบัดนี้เกลือเป็ดเดี๋ยวเราก็สิไปเก็บผักพี่น้อง เก็บผักกินกับ อาหารเช้า เก็บเก็บเก็บโอ้โหอันนั้นเป็ดอยู่นี่ถึกน้ำพ้นกับจนโตโฮดโตเหี่ยวเขา <laughs> ปะคาม
ไป
ไปหาเก็บผักเก็บมะเขือเด้อ
เลยไปเลย
อ่ะสบายดีป่าลูกไหมเนตี้
สบายดีป่าลูก
น้ำขิงความตื่นตะนอน้ำขิงอากาศเย็นมันนี้ตื่นสวย
หนา
อ่ะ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 ตัวเป็นตากล้อง
ว
ไปไปเก็บผัก แล้วพาป่าลูกมาเมืองต้นมะเขือ มาบักม่วง บักม่วงก็โดนได้ได้พี่น้องตอนนั้นมันลกเนาะ
ม่วงสุกเน่า เออเน่า
เน่าไว้อะ
ฮะ
เน่าว่าซองอ่ะ ฮะ
เออ
บ่ได้เน่านะมันถือขี้ดินซื่อ
บอกแม่
ๆฮะ
ต้องล้างแม่
ฮะบ่ได้เน่าที่ว่าเน่าจะได้ มาพี่ว่าหลังเบิ่งอยู่พี่มา มีเสียงเพลงพร้อมเลยพี่น้องเอ้ยพี่สิ
<laughs>
แดงไฟโอ้แต่แต่แต่ เอาไว้ตั้งกล้องไว้ไว้
อันเด็กกระซ้ำด่างอยู่กับซ้ำอ่ะ
ไป
หลังนี่อยู่
เออหนาวลายมือ
ใช่ใช่
โอ
เออ้
นี่เด็กพี่น้องฝนตกเบิดคืน <laughs> เป็นไงมีเนี่ยนะ มันบ่ได้เน่ายังวะ ฮะงามเป็นงามมันทั้งลมเนาะพี่น้องเอ้ยลมกับบักแห้งเติบแล้วบักม่วงใส่กระโดนจนสิเบิดตก เนาะน้ำจิ้มไปเก็บแต่เสาบ่เต็มกระตาน่ะเนาะ เต็มกระลังอันนั้นเนาะ เอาว่างไว้นี่ก่อนปะเดี๋ยวไปไปเก็บบักเขือ
น้ำเต็มซ้ำเด้อเอ็นแม่น่ะ
อีได้ยืนนี่มากันได้ เห็นบ่ยาบ้าพี่นี่ติ
จับจับเอ้ย เสียก็จะค่อย
นี่หามาพอได้เนาะ มันมาว่าท่านได้ใหญ่พี่น้อง นี่
เก็บบักเขือมาไอ้เนี่ย
อาจสิไปกินกับลาบปลา มื้อนี้ดอนเพิ่นสิเฮ็ดลาบปลา ลาบปลาดุกนะ
ทะเลอีกอันหนึ่ง
ใช่
ค่ะสองอัน
พอแล้วมันหลายเดี๋ยวสิไปกินเบิดจะได้ มื้อนี้อ้ายดอนเพิ่นสิเฮ็ดลาบปลาดุกแบบฝั่งไทยให้กินพี่น้อง เห็นแม่อยู่บ่ <coughs> ถือดีๆนะติมันสิบ่เห็นแม่
ก็เห็นเห็นมึงพัก
บ่ เออ
เห็นอยู่เจ้า
หมากพริกก็บ่มีฮอดหมากโอ๊ย มีแต่ต้นบ่มีหมากให้กิน กินกับลาบปลาเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าปลูกถ้าปลูกต้น
ลาบปลาดุก
ต้น ต้นยังบ้าถ้าปลูกต้นมาสตรอเบอรี่กับองุ่นแห้งสีองุ่นสี
เอาปีนดีๆ
เล็ดมันกินแซ่ได้ไหมนะ
อู้ มันก็บ่มีแหล้วเว้ยมันก็สิเกิดอยู่บ่ดินเนี่ยนี่ ขนาดผักยังบ่งามดินหินแห้ง ฮะฮะฮะถือดีๆโอ้ยตากล้องนี่ก็ได้เว้ย
<laughs>
สิให้คะแนนแต่เก่าเท่านั้นเด้คันตากล้อง ให้เต็มสิบดอก
วัด
เก็บผักก่อนพี่น้องผักได้ๆจังแซ่บนะไว้ถือดีๆติบารุปารุสิได้ตาถือกล้องมันถือนิ่งๆอย่าสิเวไปเวมา มันร้อนมันแดดได้บางอย่างนี่ผักก็จนว่าแหมเหี่ยวไปเบิดกะโฮดอยู่ได้พี่น้องโฮดเสาโฮดแดงมาหาบ่ไหวแดดเนาะ แดดโพดโพหลาย แดดแบบอู้ยแดดเจ็บแดดไหม้อีหลี สี่สิบเอ็ด สี่สิบสององศาพู้นใด ความร้อน
บัดตอนมาบัดตอน บัดตอนออกมา แต่ห้องแอร์เฮ้ยหอดรถซัว
เออ
บัดตอนยางมาแต่ห้อง โอ้ยยังจะเป็นลมเขาไปต่อ
ที่เป็นดุโอเค ไอโชว์ลายตีตัวปะพอแล้วพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเมนูฮะ ปิ้ง เดี๋ยวว่าปิ้งแฮมๆลาบคือฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะลาบปลาดุก ลาบปลาดุกย่างพี่น้องแม่นางคิงคิดอยากให้ไอดอนเฮ็ดให้กินเพราะว่าไอดอนเฮ็ดเป็นแม่นางคิงเฮ็ดบ่เป็นเนาะเมนูนี้ เดี๋ยวไปแจงล้างนะ อิหยังเคยทนตกเทื่อเดียวจานน้ำเสิร์งเสื่อมอยู่
ใส่มะนาวก่อน
ตาตุกูคิงนอนได้
เออ
แล้วพี่น้อง
ลาบปลาดุกตัวนี้ ลาบปลาดุกลาบปลาดุกชิมสมหน่อยหนึ่ง
ลาบปลาดุกย่าง
พี่
แบบฟังไทยได้บ่นี่เฮ้ย
ลาบ
อืม
<laughs> หรือว่าสูตรเจ้าเอง
ลาบ
สูตรตัวเองนี่แหละ
<laughs>
พอละ
โอ้ยไอ้แหยะอยู่
นี่นะลาบปลาดุก
ไม่ ไปเช็ดหมูกไปไหมแน่เป็นบ่ล่ะฝนตกมื้อเดียวเป็นหวัดล่ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งบักม่วงสุก อันนี้คือบ่รวมในตู้เด้ในตู้เย็นบักหลายนี่ มันโดนมันดกเนาะ ซีมดูเฮ้ย ผักบ่ได้เนาะเสียดายบ่ได้ไปเก็บผักกะโลนดังหวานว่ะ
ร้อน ให้มันแตกกันเลย เอาไปเก็บดิ
เนาะ
อืม
เก็บผักกะโลนก่อน
มันก็โดนอยู่นะตัวมันเสีย
เนาะ โอ้หอมน้ำขิงเดี๋ยวไปเก็บผักกระโดนก่อนพี่น้อง ผักกระโดนดังหวานนั่นเองค่ะ มะเขือกะไร มันแห้งมันแดงได้บางอย่างพี่น้องเอ้ยหดกัน ป๊าดมีแต่หยอดอ่อนๆตะกี้เต็มเบิดแทนนี่มันน้ำขิงทางออกมีแต่ต้นผักกระโดน แซ่บแซ่บพี่น้องผักกระโดน โขกได้มันบ่ผาด นี่ แนวแซ่บ ผู้ใดเคยกินแน่พี่น้องนี่หยอดอ่อนๆกำลังความแซ่บเนาะ ป๊าดหมูแดงหางนี่บ่เห็น หางบักใหญ่นึง อ่ะพอละซ้ำนี่แค่นี้ก็บ่เบิดดอกเก็บไปได้ก็เดือเสียดายเนาะ ป๊าดพี่น้องไป หัวละอันเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เกิดเรื่องกดหัวละ
สบายดีสุขุทุกคนเด้อ
เอ้ย
โอ้
สบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
บรรยากาศ บรรยากาศดีขนาดพี่น้องไอ้มือนี้เนาะ
แม่น แต่ละคลิปจมแต่ฮ้อนพี่น้อง
ทีมหนึ่งก็ฉี่อยู่เย็นเป็นสุขระบาดเนี่ย
บ่มีได้คลิป บ่มีคำว่าฮ้อน <laughs> เพราะว่ามันสิดิ้นเบิดมื้อก็บ่ได้ดิ้นเนาะ ลาบปลาดุกพี่น้อง บ่แต่ฝนตกแล้วนี่ยินเสียงรถไถดอกคือมันเข้าหน้าฝนแล้วนี่เนาะ
หน่อยนะ ใช่ไหมก็รถไถมันวัดมันวัดแล้วออกไข่ออกหน้าเนาะ
แม่น
แต่ย่างไปอัพประตูบ้านนั่นล่ะงวดเช้า
น้ำขิงกินนะพี่น้อง เล่นอยู่ดังกล่อง คนน้อยผู้หนึ่งก็นอน รับคุย
แม่
เอาแม่มาสิ
แม่
เอาบ่บังกล้องแม่ติล่ะ
บริบัง
อิหยังอิหยังอิหยัง
บริบัง แม่
อิหยังลูกเว้ามาแม่แม่อยู่อิหยัง
ไปได้ง่อยละ
คอย
ไปอัพประตูนะ
ขอไปเด็ดเลื่อนเลยนมเลยบอกค่ะเดี๋ยวก็มา
ไอ้นกได้ไอ้นกบ่ทันตื่นไผสิไปฝนตกอยู่ประเด็นเฮือนเพิ่นมันเปื้อน งัวเราอยู่น่ะเลยเนาะ
อืมหน้าพ้น
จะหน่อยฝนตกอีกก็เอาอีกแล้วเธอก็งัวนะ
อืม
เดี๋ยวก็ข้ามห้วยเดี๋ยวก็ <laughs> เอาออกเอาเข้าเอาออกเอาเข้า <laughs> คือจะแบบปีอะน่ะพี่น้อง
ไล่ออกไล่เขาอยู่
<laughs> ปีนี้ก็คือสิคือเก่าล่ะ
ว่าแล้ว หนึ่งแปดเดือนเก่าเนาะ
แต่ว่าในเพจข้อยมันเตือนฝนตกดินน่ะนะเฮ้ย ยาม
อืม
แบบว่า มันเตือนหั้นนะปีก่อนหั้นนะ
อืม
อือ
บ่เอา
อ้าว บ่เห็นบ่ถ้าข้อยแชร์อยู่
แต่ก็อยู่แต่ก็อยู่กำหวัน
ช่วงนี้บ่
ปีกายนั่นแหละ
I
ในช่วงนี้บ่
อืม
love it
อ้าวบ่
me it me hello it me
ที่ว่าข้อยโพสต์นำหลังเนาะ อ้าวน้ำขิงลูก พี่มานั่งพี่คันอยากเว้านำป้าลูกไว้ หัวฟูอยู่ไปหาอาบน้ำ
แต่ให้ตัวผู้
กินอิ่มแล้วก็บ่นแม่ กินกับหยังบ่ปลาดุกน่ะ
กินกับผักผัก
แซ่บๆพี่น้องผักกะโดดอันนี้มันบ่ผาดเนาะ บางต้นก็ผาดผาดอะ
ต้นไม้ต้นไม้เขียวขึ้นมาแล้ว
มีแห้งเด้อ
หญ้าก็เริ่มเขียวแล้ว
อืม
เริ่มปลงไม่ให้ละ
ฮ่าฮ่า แม่เรากลัวหนาวมันจะสับแล้ว
หือ อืม
จ้ะ
ไม่ได้เรื่องแล้ว มานาเขาว่าคือน้อยนะ <laughs>
อืม
ตาใหญ่กว่าท้องแล้วหิวข้าวแล้ว เมื่อคืนกินข้าวน้อยเดียว
ไปมา ไปมา
อย่าขี้ดื้อนะ หืม ไปเฮ็ดจั่งซั้นแนวกิน
นี่ที่ใบคู่ไอ้นี่อีกอะ
อิหยัง
นี่ที่ใบคู่ไอ้นี่
ใบขั่วอิหยัง
ถ้าพันยังมีแต่ใบคู่ไอ้พ่อบอก
อื้อ แหะคือจั่งเงินแม่สาวพันใบสาวพัน อิหยังล่ะนี่มาอิหยังล่ะนี่ อยากได้อิหยัง
อยากได้เงินไปซื้อขนม
อยากได้เงินไปซื้อขนม
ขอเงินแม่
<laughs> ขอเออไปซื้อขนมอยู่ไส
ที่ฉันมี
อยากขนมแนวใด ฮะ <laughs> จะพาไปพามาได้เด้อเอาไปซื้อเบิดนี่เดี๋ยวนี้บอกเขาว่าเอาเบิดนี่เด้อมันสิได้ขนมอิหยังคันบ่ได้ก็ที่จริงมันได้นมกล่องหนึ่งนะนี่ห้าพันนี่เขาเอิ้นมาห้าพันใบกล้วยห้าใบนี่จะนี่
ถ้าไป ถ้าพัน ยังสิมีใบคู่ไป
บ่แม่นซาวใบซาวเบิดแล้วอันนั้นคือเงินทอนมาได้แต่ใบกล้วยมันเหลือห้าพันเอามาที่ใบห้าร้อยนะเออตัวนี้บ่ได้ขนมอิหยังมันต้องสองใบจั่งได้ดอกตัวนี้มันต้องสองใบจั่งเป็นใบกล้วยมามานี่แม่สิบอกนะดูพาไปพามาเลยเด้อแดนกุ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 นเด้อเด้อแดนปิ๊บปิ๊บปิ๊บใบใบเด้อเด้อบ่ต้องย่างแต่แทนอันนี้บ่ย้านเด้ออย่าไปไกลหนทางล่ะไป <laughs> อืมมาขอเงินแม่ไปซื้อขนมซื้ออยู่ห้างนี่แหละพี่น้องใกล้ๆนี่นะก็ได้ไปเองเพิ่นก็น้อยรับปุ๋ยแต่เช้าพู้นพี่น้องป๊าดมาแล้วบ่ <laughs> จะไร <laughs> ใส่เงินห้าพันได้อิหยังเนี่ยฮะโอ้ยนี่ฮะนี่บ่ขนมอยากโอ้ยปีโป้
สตรอเบอรี่ฮะ
ขนมช็อกโกแลตสองอัน
สตรอเบอรี่สี่พันบ่พอ
สี่พันมันก็ได้ตัวเงินห้าพันเป็นหยังสิบ่พอเออนี่บ่จนอยากแห้งฮะโอ้ยเอากินสมใจอยากอยากก็กินอยากหยังก็กินเอากินอิ่มแล้วก็พอบ่อิ่มเอาใหม่ <laughs> โอ้คักเว้ยขนมหมอเมื่อยบ่ล่ะบ่เมื่อยดอกเนาะอยากตายกว่ากินแล้วหาอาบน้ำเลยเด้อยินบ่แบบว่ามันประดุดเข้าคอกินแล้วไปหาอาบน้ำมันร้อนมันอ้าวอุ๊ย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 ว่ากระตื่นนะอะอะเมื่อยอาใจอาใจโอ้ยติดเด็กคักๆสองเออคลิปนี้ถ่ายได้ได้ไอ้ดาปิดคลิปไปแล้วอันนึงอะ
ก็สำหรับคลิปนี้
นั่งดีๆปิดดีๆ
ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปเด้อบ๊ายบาย